สวัสดีครับผมพี่น้อง พ้อกับบ่าวญ้อคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีแนวมานำเสนอพี่น้อง โอ้ย มองก็ขาดไปหลายแล้ว เฮ็ดมองใหม่พี่น้องเอ้ย นี่อุปกรณ์ก็สำหรับคนที่เขาเจ้าบ่มีความรู้ด้านเรื่องการซูมองก็เบิ่งแล้วก็เฮ็ดเป็นเลยนะครับ คลิปนี้ มอง 5 เซนพี่น้อง 5 เซน ทับ นี่ 5 เซน ทับ 15 50 ตา ลึก 50 ตาครับ ยาว 180 ตานกตาตัวนี้นะครับ ก็พอไซส์เนาะ อยู่ที่ 250 บาทครับ สองตอนนี้ก็ 500 นะครับ แล้วก็บ่วงมองก็ใส่บ่วง 10 เซนเด้อพี่น้องเด้อ บ่วง 10 เซน 10 เซนนี่ว่าน่าซื้อตอนละ 100 บ่วงก็พอแล้วครับ น้ำหนักก็อยู่ที่โล 2 ขีดครับ พอแล้วมั้งครับ โล 2 ขีดนี่ก็ได้แล้วครับ ยามนี้มันน้ำยังบ่แห้งเนาะ อันนี้ก็เป็นนั้นป้อมยาง ป้อมบินเนาะ เพิ่นเอิ้นเนาะ ป้อมบิน ใส่ข้างบนเนี่ยครับ บนนั้นมอง บาดเฮาซูมองแล้วเฮาก็ใส่ทางเชือกข้างบนให้มันพยุงมอง เพราะว่าเฮาไล่น้ำตื้นเนาะ แล้วแต่คนมักซื้อ บางคนก็บ่ซื้อครับ บางคนก็ใส่ประมาณวานึงนี่แหละ ต้องใส่สองสามข้อแล้วก็ใส่ป้อมข้างบน อันนี้ก็เชือกครับ เชือกก็ใส่เนี่ย บ่ได้ใหญ่นะครับ ทับ 15 ครับ เบอร์ 15 นะ เชือกนี่ก็ได้ แต่เป็นของเรือใบ มันจั่งละเอียด เนี่ย จีมเนี่ยนะครับนี่ จีมนี่ก็ประมาณ 50 เซน ยาว 50 เซนครับ วันนี้เขาก็อยู่ระหว่างประมาณ 20 กว่าตานี่แหละ เดี๋ยวจั่งบอกอีกทีนึงครับ ค่าบน นี่ก็ใส่เชือกไนลอนเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้แหละ อุปกรณ์ของเราก็ได้ ยามนี้ก็ปลากด ปลาปาก ปลาเตอเริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง แม่น้ำโขงเขาก็ได้ ทับ 15 เด้อครับเด้อ 5 เซน ทับ 15 ถ้าเป็นทับ 11 โอ้ย ใช้บ่ได้ ถ้าเป็น 6 เซน 7 เซนขึ้นไป มันก็ใช้ทับ 20 พุ้นแหละครับ แล้วคอยติดตามตอนเฮ็ดต่อไปครับพี่น้อง วันนี้ได้เวลาแล้วพี่น้อง บัดนี้สู้ได้ บัดนี้สู้มอง ตัดเสี้ยวนี้ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทางใต้นี่ แถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดแต่มองกันลูกบ่วงครับ มองลูกแรงลูกวิ่งก็เป็นมองใหญ่พุ้นแหละ มองไปตู้พุ้นแหละ ถ้ามองน้อยมันบ่ไหว มันบ่ได้กวดหลวง อันนี้ 5 เซนอันนี้ ใส่บ่วง 10 เซน ประมาณนี้แหละ บัดนี้เราก็เอาอัน กาเบิ่งว่าประมาณนี้ได้นี่ ขึ้นมาประมาณตาสองตาเลยพี่น้องขึ้นมาจากตัวทุดเด้อ แล้วเราก็ เอาบ่วงเสื้อแล้วบัดนี้
บ่วงใส่บ่วงใส่ บ่วงใส่บ่วงใส่
ภาษาญ้อบ้านเฮานี่ละเสื้อรถ
ใส่
ใส่มันก็เป็นตาจริตแหละ เอาบัดนี้เอาอัน มัดอันเสือกเสื้อบ่วงนี้ก่อนเด้อพี่น้องนี่ ยักจากช่องยักเลยเขาก็
ไทย
ทาบเสื้อนั่นไง
เราไทยแปะเนาะ อันนี้เราก็กำลังจะเสิร์ฟบ่วงแล้ว
ตาที่สองนี่นะพี่น้องพอดี ตาหนึ่งตาครึ่งก็ได้ เอาภาษาบ้านๆนี่แหละ
ไทยแปะเนาะ
ครับ แล้วก็ ประมาณ5 มุมพี่น้อง ประมาณ5มุมนี่แหละ มันจังอยู่ดีถ้า4มุมมันก็จะอันนั้นโพด
หมา
ไปเรื่อยๆ นี่ก็มีแต่เฮ็ดใช้เองนะพี่น้องเด้อบ่แม่นมืออาชีพเด้อนี่ เฮ็ดแต่ใช้เองบ่เคยรับจ้างพันดอกบ่เคยเฮ็ด ขาย มัด5มุมพี่น้องมันจังอยู่ถ้ามัด4มุมมันก็ ตุ๊บ5มุมแน่นเลยเด้อ ผู้เขาเจ้าเฮ็ดรับจ้างโอ้เขาเจ้านาทีนึงได้2อันพุ่น2-3อันพุ่น นี่เฮา บ่แม่นมืออาชีพ เฮ็ดพอได้ใช้เจ้าของ หม้อนี้เฮาก็ยักประมาณ 2-3 รอบเลยพี่น้องมันจังอยู่เด้ไนลอนมันยังลื่นเด้ ยังรูดออก นี่ ดึงเขาก็ตัดแล้วบัดนี้ ตอนนี้ใส่ประมาณ100บ่วงนี่แหละครับ100บ่วงก็อยู่โล2ขีด โล2ขีดก็หนักพอแห้งในยามนี้ เกือบหว่าไปแล้วครับพี่น้อง ประมาณเกือบหว่าแล้วเขาก็ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆแหละบัดนี้ ถ้าหว่านึงมันสิได้ ประมาณ90ถ้าหว่าเต็มๆเราก็ลดลงมาอีกบ่ฮอดว่า ประมาณเม็ด30 เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ใส่บ่วงเรียบร้อยเลยเด้อครับใส่บ่วงเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองตอนแล้ว บัดนี้เขาจะมา สอดเสื้อนี้ใส่เด้อครับบัดนี้ เพื่อจะสู่เนาะ สอดเสื้อนี้ใส่อันหัวหมอนี่นะครับนี่ ครับผมบัดนี้เราก็มาสอดเสื้อใส่ได้พี่น้องเนี่ยนี่อันเสื้อตัวนี้เส้นที่เราในเฮ็ดอันข้าวบนนี่ครับ เราก็มาตัดตัวนี้นะ แล้วตัวไนลอนพันผูกมานี่นะครับ โอ้คำใส่นี่เป็นรุดรถ พญามันพี่น้อง ได้ห้อยมือ ห้อยไม้ยากขนาด เราก็มัดให้มันอยู่ดีๆแหละมัดเดียวก็ได้ครับมัดก็ได้เพราะมัน แน่นๆแล้วเราก็ดึงลอดไปตามนี้นะครับ มัดให้มันแน่นๆเด้อ โอ้คอยก็เฮ็ดรูที่นึงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวญ้อก็เฮ็ดรูที่นึงแล้วเก็บ ดีแต่บ่ได้ แน่ใจแล้วว่ามันบ่หลุด นะครับนี่เราก็ลอดไปนี่เลย สองตอนนี้โต้ใส่กันเลยครับพี่น้องทราบใส่กันเลยสองตอน เรียบร้อยแล้วครับตัวนึงเขาก็เอาออกมาเนี่ย แล้วก็มาตัดตัวที่สองต่ออีกหน่อยพี่น้อง อันนี้5 เซนนะครับเด้อ5 เซน5 เซน50 ตาทับ15แล้วก็ยาวเมตร80อันเมตร80ว่าก็ได้180 เมตรโอ้ย ลึก50 ตา มัดแน่นๆแล้วเขาก็ดึงคือเก่านะครับแบบเก่า ทำเหมือนเดิมครับ อันนี้วิธีการซูด้วยพี่น้องเขาก็เอาเชือกตัวนี้มันจะมีจีมเนาะนี่จีมเชือกที่เขาใช้สำหรับสู่ข้างบน ตัวนี้มันจะอยู่ในเนื้อมองนะครับเด้อเข้าอีกตัวนึง วันนี้เขาก็มามัดไว้แล้วแหละเริ่มต้นทำทีแรกเขาก็มัดเลยครับ เอาจัก ไว้จัก3-4ตานี่นะครับมองนี่ มองหัวแรกมันนะครับ ที่เขานั้น ตัวแรกนี่นะครับ ก็มัดไว้เลยบัดนี้ เอายาวไว้จักซอกเนาะเพื่อ มัดทันมัดนี้ครับมัดป้อมมัดไปเลย นี่ครับประมาณ3ตาเนี่ยก็อยู่แล้ว ยักไว้ธรรมดานี่นะครับมัดเข้าเลย แค่นี้ก็อยู่แล้วครับนี่บัดนี้เราก็จังสูไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับบัดนี้เอาจะมาติดตาม เอาสู่แล้วบัดนี้พี่น้อง เราก็นับมาจากจุดนี้เลยครับได้นี่มองนี่23ตาก็พอแล้วครับ23ตาเพราะว่ามัน ไม้จิ้มก็50เซนครับ23ตานี่ก็พอดีแล้วครับแล้ว นับมาได้23ตาแล้วก็เขาก็เอาวันจีมเขานี่นะครับวัดมาวัดแต่ตอนตัวนี้มา5ข้อนี้นะครับนี่ แล้วเราก็ จับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จิ้มเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ข้อต่อไปเขาก็ใส่ป้อมแล้วครับบัดนี้นับไปอีก23แล้วบัดนี้เขาใส่ป้อมแล้วเขาก็ เสียววันไว้กลางป้อมแบบนี้ครับป้อมนี้ สองตาครับ สองตาเอาเข้าวันในป้อมนี่ระหว่างป้อม ครับผมเอาตามนี้แหละ เพราะว่า23ตาเนาะ แต่บ่าย่อกาเอาแล้วพี่น้อง แต่ว่าทีแรกเราก็นับเบิ่งแล้วเราก็วัดเอาอันยืดเอาแล้วก็หูเลย ระหว่างอันนี้ก็เอาเสื้อกันข้างในป้อมนี้ซ่องตาครับพี่น้อง ในไส้ในป้อมดำนี่ ซ่องตา แล้วเขาก็ยักห้อยยักท้ายซ่อง ตาแล้ว มาบานึงครับบานึงแล้วก็มาใส่ป้อมอีก ทำไปเรื่อยๆครับจนแล้วแหละครับนี่สูตรนี้รับประกัน มาแน่นอนพี่น้อง นี่ มาจับกลางเบื้องรู้เลยนี่ตูดไปสุดอันนี้ก็สุด แล่นเลยครับเชือก มอง ลึก50ตา ทับ15ครับ5 เซน ปลาปาก ปลากดปลาปากครับน้ำนี่กำลังมา เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นบ่วงเรียบร้อยแล้วครับดิ อยู่ตอน110ครับ110บ่วง สองตอนนะครับเด้อนี่ โอ้ยาวเติบเด้พี่น้องนี่ลึกเติบเด้นี่ ใส่ป้อมน้อยพร้อมพี่น้องข้างบนเขาก็บาคอใส่ป้อม5 เซน ทับ15ลึก50ตาครับ ใส่บ่วง10 เซนคือกัน มอง5 เซนใส่บ่วง10 เซนพอดี บ่วง10 เซน110ก็อยู่ที่ประมาณ โล2 ขีดครับ แต่ละตอน สองตอนก็อยู่ประมาณ2 โล 4 ขีด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ มันเข้าป้อมอัน แล้วก็ไว้ลงไล่แล้วครับอันนี้ บัดอันนี้มันสิเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องนี่ครับก็ พึ่งออกมาเนาะบัดเฮาไล่ไปมันก็ มองมันก็สิตูดไปตูดมาได้พี่น้องได้นี่ ปลาถึกคำเฮาสูอันมันตึงได้มันก็สิปลาบ่ค่อยติดพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้อัน น้ำ ใต้คอนี้เฮาใส่ซ่องตานะครับเด้อพี่น้องเด้อทางพื้นทางเด้อ เฮามัดเสื้อข้างนี้แล้วเราก็เอาอันมองเข้าเนื้อมองเข้าเส้น เชือกข้างในนี่ซ่องตาครับ แล้วก็มัดตัวนี้อีกครับ ไปนี้ก็23ตาครับบ่าวญ้อเอา23ตา แต่ทางอื่นอาจสิสูงบ่คือกันอาจสิแบนกว่านี้ น้อยตากว่านี้ก็ได้ครับ ช่วงต่างนี้ไปห้านี่ก็50 เซนพี่น้อง แต่คอนี้ไปห้าตัวนี้50 เซน การใส่ป้อมก็ บาช่วงนะครับนี่เม็ดนึงครับใส่ตัวนึงเม็ดนึงใส่ตัวนึงครับ มาที่อันนั้นดีเพราะว่าไล่น้ำตื้นเนาะ ถ้าน้ำลึกมันก็ เอาใส่บา3-4ข้อเขาจังใส่อันนึงก็ได้ป้อมดำนะครับ มันประยุงมองขึ้นเพราะว่ามันน้ำตื้นน้ำแค่น้ำบ่านะครับ เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ สำหรับคลิปนี้ไว้สั้นนี้แหละเนาะพี่น้อง สูตรนี้รับประกันครับมั่นแน่นอนครับ ปลากดปลาปากปลา จ้อนครับได้หมดนะครับ ติดดีครับ ลูกก็บ่หนักบ่เบาเกินไปเพราะว่ามัน ก็อยู่ที่100 100 110บ่วงประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นยามน้ำไหลเขาก็โอ้เพิ่มไหลเลยครับ160 160 180พุ่นเลยครับยามน้ำไหล น้ำแดงอันนี้น้ำน้อยน้ำ มีหาด ใต้ข้างหาดทรายนะครับ น้ำบ่ลึก คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อได้ถ่ายแนวดีๆแนวแปลกๆใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สวัสดีครับผม